สวัสดีค่ะพี่น้องเจอกับยายเทพนะคะยายเทพมีอะไรให้ชมเนาะค่ะวันนี้มาดูสวนหย่อมสวนผักของยายเทพนะคะสวนน้อยๆเนาะค่ะเสร็จจากงานนะคะหรือว่างจากงานก็มาดูสวนผักดูผักสะระแหน่ที่ยายเทพชำเอาไว้นะคะชำลอยน้ำเนาะปลูกในน้ำเนาะค่ะเพราะอะไรเพราะว่ายายเทพก็ดินไม่มีหรือว่าลองดูเนาะค่ะลองปลูกในน้ำดูว่าเขาจะเป็นยังไงเนาะคะก็แตกยอดดีอยู่เนาะค่ะพี่น้องอันนี้จะถี่ไปนะคะก็มีหลายกิ่งหลายยอดเนาะค่ะก็เลยได้ได้หลายก็เลยลงหนาหน่อยอันนี้จะไม่ค่อยไม่ค่อยหนาเนาะอันอันใหญ่นี่ไม่ค่อยหนาทำไมเรียกอันใหญ่ <laughs> เพราะว่ายายเทพไม่ได้ไปเจียนอะไรเขาเนาะเอาทั้งถ้วยเลยเนาะค่ะถ้วยโฟมปลูกในถ้วยโฟมนะคะทุกคนก็เตรียมกรรไกรเตรียมกระบะออกมาแล้วนะคะยายเทพจะมาทำอะไรวันนี้นึกอยากจะกินเนาะค่ะอยากจะกินอ่าพอดีได้อ่ามีลาบหมูเนาะค่ะลาบหมูก็จะเอาอ่าสะระแหน่ไปกินกับลาบหมูเนาะค่ะทุกคนนึกอยากกินขนมจีนก็ก็ยังไม่ได้กินเนาะค่ะก็ก็กินลาบหมูก่อนเพราะว่ายายเทพก็ได้ลาบหมูมาเนาะไม่ได้ทำเองเนาะค่ะก็เขาเขาทำขายเขาก็ประหยัดผักเนาะเขาเขาก็ให้นิดเดียว <laughs> ไม่มีผักเลยหมายความว่าผักที่เราชอบนะคะสะระแหน่นี่แหละเข้ากันเลยนะคะกินกันลาบค่ะก็จะไม่ได้ยอดใหญ่อะไรมากเนาะค่ะก็ก็พอได้เก็บแล้วเนาะเขาก็ยาวพอสมควรแล้วนะคะก็ได้โอเคอยู่เด้ค่ะหอมดีด้วยนะคะหอมดีด้วยแล้วก็แข็งแรงเนาะค่ะเดี๋ยวเทพก็จะตัดไปกินได้แล้วเนาะเพราะเขายาวพอสมควรแล้วนะคะตัดดูซิเผื่อเขาแตกออกขึ้นมาอีกเนาะค่ะเราก็จะได้กินอีกเนาะจ้ะไม่ได้ใส่ปุ๋ยใส่อะไรเลยนะคะทุกคนเอาเหน็บไว้เสียบเอาไว้ลอยน้ำอ่องลองอยู่เนาะค่ะก็ให้เขาอยู่ไปตามธรรมชาติเลยเนาะค่ะตัดด้วยความระมัดระวังนะคะเพราะว่าเขาลอยไปลอยมาเนาะค่ะกระบะเหลือใช้เนาะค่ะกระบะข้างล่างก็ถาดขนมค่ะซื้อมาแล้วก็กินขนมเสร็จก็ล้างเอาไว้เนาะค่ะล้างเอาไว้บางอันก็เก็บล้างเสร็จก็เก็บความให้แห้งแล้วก็ค่อยเก็บรวบรวมเป็นขยะพลาสติกเนาะค่ะบางคนก็จะทิ้งเลยเนาะแต่ยายเทพอะไม่ไม่ทิ้งเพราะว่าต้องล้างให้สะอาดก่อน <laughs> ค่ะเพราะว่า ไม่รู้ยังไงเนาะ อยากจะล้างเนาะค่ะ เราล้างจงล้างจานก็ล้างไปด้วยเลย ค่ะ ก็มาช่วยยายเทพเก็บผักนะคะ ทุกคนก็พอได้กินแล้วเนาะค่ะ แค่นี้ก็สุขใจเนาะ เราทำเองกับมือนะคะ ปลูกเองกับมือเล็กๆน้อยๆเนาะค่ะพี่น้อง ผ่อนคลายยามเสร็จจากงานเนาะค่ะ เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆเนาะค่ะ ผ่อนคลายได้ด้วยเนาะ แล้วก็เห็นคนที่เขามีผักเป็นสวนเนาะค่ะ โอ้ย สงสัยถ้าเกิดยายเทพไปเข้าสวนแบบนั้นคงจะ ไม่ออกง่ายเนาะค่ะ มันมันเพลินจริงๆเนาะค่ะ ขนาดมีแค่นี้ก็ยังยังเพลินเลยเนาะจ้ะ คนอื่นเขาปลูกเก่งเก่งเนาะค่ะ ยายเทพก็ ที่ไม่มีเนาะอยู่ที่ร้านมันก็ไม่ใช่บ้านเราเนาะค่ะ ก็ก็จะ ไม่มีที่ก็จะปลูกแบบว่า อันไหนพอทำได้ก็ทำเนาะค่ะ ก็เล็กๆน้อยๆพอได้ผ่อนคลายเนาะ เป็นสิ่งที่ดีเลยนะคะ ทำแต่งานบางทีมันก็เมื่อยเนาะ ก็หาโอกาสหาจังหวะมา อ่าผ่อนคงผ่อนคลายนะคะ แต่ที่ชูนี่ก็คือเสร็จแล้วเนาะค่ะ อันนี้ก็กระบะใหม่เนาะ กระบะใหม่ยายเทพปลูกไว้ ยอดเล็กยอดน้อยเขาก็พอสมควรอยู่เนาะค่ะ มันถี่ อันนี้มันถี่ไปเนาะค่ะ มันก็เลยยอดเล็ก ส่วนอันแรกยอดใหญ่อยู่เนาะค่ะ กินสองคนกับตาเทพพอนะคะ พอเลย พอดีเลยเนาะค่ะ ก็แก ก็ชอบกินเหมือนกันเนาะค่ะ ก็ก็ลองเหน็บดู เออ ก็ได้กินจริงๆเนาะค่ะ ไม่เสียหลายเลย ค่ะ วันนี้แดดก็จะเปรี้ยงๆหน่อยเนาะจ้ะ ค่ะ พอดีจะกินข้าวเที่ยงเนาะค่ะ ก็เลย แกได้ลาบหมูมายายเทพก็เลยต้องออกมาเก็บผักเนาะค่ะพี่น้อง เอาไปโรยหน้าหรือจะกินกับแบบ อร่อยเลยเนาะจ้ะ ค่ะ เกือบทิ้งเนาะค่ะ ยอดงามๆอะไรที่เห็นงามๆยายเทพก็เสียดายเนาะ ยายเทพก็เอามาเหน็บลองดูเนาะ เห็นเพื่อนๆหลายๆคนเขาปลูกแบบงามมากเลยเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นมือใหม่หัดปลูกเนาะค่ะ เพราะว่า ไม่ค่อยได้ปลูกเอง มีแต่เป็นคนช่วยนะคะ ช่วยพี่สาว ก็ลองดูนะคะ ลองดู ปลูกไม่เก่ง แต่กินเก่งนะคะ ก็ทดลองดูก็แล้วกันเนาะ ได้แค่นี้ก็สุขใจแล้วเนาะค่ะ ดีใจมากเลย ค่ะ ก็ได้หลายยอดอยู่เนาะค่ะทุกคน เก็บไปกินกันแค่สองคนนะคะ กับตาเทพก็พอดีไม่ต้องเก็บนะคะ เก็บไว้แล้วเดี๋ยวไม่รู้ว่าวันไหนจะได้กินอีกหรือว่ากินกับอะไรอีกเนาะค่ะ <laughs> ก็พอดีพอดีเลยนะคะ ช่วงนี้ก็จะไม่ค่อยได้ทำกับข้าวเองนะคะ ก็จะซื้อกินบ้าง ไม่ใช่บ้างค่ะ ก็ ก็ประจำเลยเนาะค่ะ เพราะว่างานค่อนข้าง อ่า ยุ่งเนาะ ก็จะไม่มีเวลาทำค่ะ ก็เอาเวลาทำกับข้าว บางทีทำงานแล้วก็ เอ่อ งานเร่งงานด่วนอย่างนี้เนาะ มันก็เหนื่อยแล้วค่ะ ก็มาทำกับข้าวสลบพอดีเนาะค่ะ แต่ก่อนแต่ก็ ก็ได้อยู่เนาะ ช่วยกันกับแม่น้องเนได้มาก่อนสลับกัน ต่างคนต่าง อ่า เสร็จจากงานก็มาเข้าครัวช่วยกันคนละไม้คนละมือแป๊บเดียวเสร็จเนาะค่ะ ทีนี้แม่น้องเนไม่อยู่เนาะค่ะ ยายเทพทำคนเดียวก็ ก็ไม่ไหวเนาะ ก็ขี้เกียจด้วยบัดนี้ พอ พอมันล้าแล้วมันก็ไม่อยากจะจับเนาะค่ะ <laughs> ก็เลยอ่ะ ไม่เอาแล้วเนาะค่ะ ก็ ก็มีเวลาหรืออยากจะทำก็ค่อยว่ากันเนาะค่ะ ช่วงนี้ขอ ขอ ขอตัวไม่ทำก่อนแล้วกันเนาะ เอาที่สะดวกเข้าไว้หอมแรงเราไว้ทำงานเนาะค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็ได้เยอะอยู่เนาะค่ะ <laughs> ตากแดด ตากแดดนะคะ เอาวิตามินซีสักหน่อยนะคะ ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ เหลือไว้เล็กน้อยเนาะค่ะ ยอดเล็กๆก็เก็บเหลือไว้ก่อนเนาะ ให้เขาเติบโตขึ้นมาใหม่เนาะค่ะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็เหลือไว้บ้าง ไม่ได้เอาเตียนเนาะ ค่ะ ก็จะประมาณนี้เนาะค่ะ อันนี้ก็ปลูกในถ้วยโฟมนะคะ ถ้วยโฟม แล้วก็ฐานของ เอ่อ ที่ ที่เหน็บผักก็คือโฟมเหมือนกันนะคะ ให้เขาลอยน้ำอยู่ เป็นการปลูกในน้ำเนาะค่ะ ก็ได้ดี ได้ ได้ประโยชน์อยู่เนาะค่ะ ก็ก่อนที่จะทิ้งเนาะ ยายเทพก็เป็นโรคเสียดายเนาะค่ะ ของใช้ใน ในครัวเรือนนี่แหละ เราซื้อของมากิน บางทีก็น้ำแข็งใสเนาะค่ะ น้องเนก็วิ่งไปซื้อน้ำแข็งใสก็ได้ถ้วยโฟมมา ก็ ก็เอามาดัดแปลงปลูกเนาะค่ะ ก็ได้กินแล้วนะคะ บัดนี้ ก็ถือว่าโอเคเลยเนาะค่ะ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้ใส่อะไรเลยเนาะค่ะ น้ำเปล่าๆ รากเขาก็จะลอยอยู่ในน้ำเนาะค่ะ ก็ถ้ามันลดลงเราก็เติมน้ำเนาะค่ะ อ่า หญ้ารากอย่างเยอะเลยเนาะค่ะ ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เขาก็ อ่า ไม่ได้ยุ่งกับใครเลย เขาก็จะอยู่แต่ในน้ำเนาะค่ะ อ่า รากเยอะมากเลยเนาะค่ะ เป็นครั้งแรกที่ปลูกแบบนี้เนาะค่ะ ทดลองเนาะค่ะ เป็นขั้นทดลอง ยายเทพก็ได้ไอเดียจาก อ่า ไปดูคลิปเพื่อนๆนี่แหละ เอ้ย เราไม่มีดิน เราไม่มีอะไรทำไงดีเนาะ เราก็อยากปลูกนะคะ นี่ก็ เอ่อ มือใหม่หัดปลูกนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ก็ได้เยอะอยู่นะคะ พี่น้องได้เยอะอยู่ เดี๋ยวก็จะเอาไปล้างกันเนาะค่ะ ไปล้างกัน โอ้ หอมเนาะค่ะ หอม ไม่มีสิ่งเจือปนใดๆเลยนะคะ ธรรมชาติสุดๆ เราก็จะเอาไปล้างกันบัดนี้ ล้างเตรียมมื้อเที่ยงเนาะค่ะ ตาเทพก็กำลังเตรียมอยู่เนาะ ยายเทพก็เลยออกมาเก็บผักเนาะค่ะ แค่นี้เราก็ได้กินของอร่อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะเที่ยงก็จะแดดเปรี้ยงเปรี้ยงเลยนะคะ โอ้โห ยังร้อนเลยนะคะ ได้หลายยอดอยู่ ได้หลายยอดอยู่ แต่เทพก็งงนะคะ ว่าเออมันก็ได้กินอยู่นี่หว่า ว่าสันนะโตแล้ว โตแล้วแกก็ตื่นเต้นเนาะ <laughs> แกไม่เคยเห็น <laughs> ไม่ ไม่เคยเห็นว่า เออ เออ ทำอย่างนี้ก็ได้ด้วย ว่าสันว่าเนาะค่ะ เพราะแกก็ชอบกินผักเนาะ แค่นี้ก็สุขใจแล้วนะคะ ได้กินผักฝีมือเราเองเนาะ ค่ะ ล้างให้สะอาดสักสองสามที แต่เขาก็ไม่ได้เลอะอะไรหรอกนะคะ ปลูกวางไว้บนราวผ้าเนาะ ราวผ้าเก่าเนาะค่ะ ยายเทพก็ไม่ทิ้งเนาะ เอาไว้วางนี่แหละ ยายเทพก็เผื่อเอาไว้ที่จะ ปลูกผักนี่แหละ ค่ะ วางเป็นที่ปลูกผักเนาะค่ะ ก็ เขายังใช้งานได้อยู่ เราก็ไม่ใช่ของเราเองนะคะ มีอาจารย์คนหนึ่งแกย้ายไปเนาะค่ะ แกก็ให้ราวผ้าไว้ใช้ แกก็ให้หลายอย่างอยู่นะ แกก็ให้ถังแก๊สให้อะไรเนาะ แกให้เรา ฟรีๆเนาะค่ะ หลายตังค์อยู่นะ ชุดหนึ่งก็สองพันกว่าบาท ตั้งหลายปีแล้วเนาะ ป่านนี้ก็คงไม่รู้จะได้หรือเปล่า ถังใหญ่ด้วยของปตท. ทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้ใช้งานเนาะค่ะ ก็ยังเอาตั้งเอาไว้เฉยๆเนาะค่ะ ก็จะประมาณนี้เนาะค่ะ ล้างเสร็จแล้วค่ะ ล้างเสร็จแล้วก็ซาวซาวให้เรียบร้อยนะคะ แดดก็ร้อนนะ ยายเทพละลายแน่ เพราะว่า ไม่ใช่ธรรมดาเนาะค่ะ แดดตอนกลางวัน ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน เสร็จแล้วก็เอาไว้รดผักเนาะค่ะ ส่วนที่เหลือก็เอาไว้รดผักเลย กระบะยายเทพก็ แกลลอนน้ำนี่แหละ ก็เจียนเจียนออกเอาส่วนหนึ่งเข้าไป อ่า ทำอะไรนะ ทำ ที่ปลูกผักนี่แหละ ส่วนอันนี้ก็เอาไว้รองน้ำ เอาไว้รดนะคะ ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน ค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่แวะเข้ามาส่งกำลังใจให้ยายเทพนะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพดีมีความสุขเนาะ แคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันตรายทั้งปวงเนาะค่ะ ขอให้สุขภาพ แข็งแรงไม่เจ็บไม่ไข้ อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ เฮงๆรวยๆปังๆเลยนะคะ ทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จ ค่ะ ก็ ขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ ยายเทพก็ไม่มีอะไรมากเนาะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้เท่านี้เนาะค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีนะคะทุกคน